ใช่ไหมครับ อ่ะมามามาครับ
อย่าจับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม
เอาปากลูกเอาปากเอาปาก
วัดตั้งตรงนี้สิ
อะไร
เอาให้เห็นข้าว
กินน้ำก่อนนะครับกินน้ำก่อนนะ อืม
กระดาษเช็ดหน่อย
กระดาษเช็ดหน่อยครับ นั่นน่ะข้าวจะคว่ำเพราะนั่นน่ะมือจะกลับ
นี่ทางนี้
ทางไหนก็จับได้
ว้าว
กินข้าวนะครับ
มัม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  มัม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 เก่งจังเลยครับ กลืนหมดเลยเอาพ่นพ่นพ่น
เดี๋ยวให้กินน้ำลูกกินข้าวกันนะ
อร่อยไหมครับเป๋าเป๋า ตะเอ๊ะอุ้ยพ่นพ่นพ่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำครับ เอาดีเอาดีเอาดี
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันร่วง